สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปเกี่ยวกับเรื่องปัญหาแมวฉี่ไม่ออก ตัวนี้ก็เป็นแมวพันธุ์ ผสมเปอร์เซียกับคล้ายๆเมนคูนผสมกันแล้วก็ ทำหมันแล้วอายุประมาณช่วงสามปี ปัญหาวันนี้ก็คือฉี่ไม่ได้ ปวดเบ่งไม่ทานข้าว ก็เลยมาหาคุณหมอถ้าเจอปัญหาแบบนี้ ลักษณะของตัวเขาก็ไม่ได้อ้วนแต่ว่าฉี่ไม่ออกเกิดจากปัจจัยอะไรบ้างคะมีวิธีการแก้ไขไหม
ค่ะก็จริงๆการฉี่ไม่ออกก็คือเกิดได้หลายอย่างเลยเนาะไม่ว่าจะเป็นการติดเชื้อตรงเอ่อทางเดินปัสสาวะนะคะหรือว่าการที่มีนิ่วหรือว่ามีตะกอนไปอุดตันตรงทางเดินปัสสาวะทำให้เกิดการฉี่ไม่ออกหรือว่าในบางตัวค่ะเกิดได้จากการพวกความเครียดอะไรอย่างเงี้ยก็สามารถกระตุ้นได้โดยเฉพาะในแมวตัวผู้ที่ทำหมันแล้วนะคะก็พวกความเครียดเนี่ยอาจจะมีผลทำให้เกิดภาวะที่เกิดการฉี่ไม่ออกได้นะคะอาจจะไม่ได้มีนิ่วหรือว่าไม่มีตะกอนมาอุดตันก็ได้นะคะแค่เป็นแบบ เอ่อจิตใจเขา พวกเครียดไม่ไม่สบายตัวแปลกที่แล้วก็บางทีพอฉี่ไม่ออกปุ๊บอะค่ะแมวเขาจะมีอาการเบ่งพอยิ่งเบ่งก็ยิ่งยิ่งอักเสบยิ่งเลียตัวเองถ้าไม่ใส่คอล่าก็จะยิ่งเลียตัวเองจนจนปลายปลายอวัยวะเพศอะค่ะเกิดการบวมได้แล้วก็จะยิ่งทำให้ฉี่ไม่ออกได้นะคะโดยแต่ละสาเหตุเนี่ยมันก็แตกต่างกันเนาะโดยปกติอะค่ะก็จะแนะนำว่า เออให้อัลตราซาวด์ดูหรือว่าเอ็กซเรย์ดูนะคะว่าตัวกระเพาะปัสสาวะเนี่ยมีพวกนิ่วหรือว่ามีตะกอนไหมที่ดูว่าเออเหมือนจะมีแนวโน้มทำให้เกิดการอุดตันหรือเปล่าหรือว่าจากการตรวจร่างกายอาจจะดูว่าอวัยวะเพศตรงปลายเขามีการบวมมีการอักเสบไหมจนบางทีมันไปบล็อกการออกของตัวปัสสาวะก็ได้นะคะหรือว่าในกรณี สุดท้ายเช่นพวกความเครียดอะค่ะเราอาจจะไม่เจอสาเหตุว่าอัลตราซาวด์แล้วเราก็ไม่เจอนิ่วหรือว่าการที่อวัยวะเพศเขาก็ดูไม่ได้บวมอะไรอย่างเงี้ยค่ะอาจจะเป็นที่พฤติกรรมก็ได้นะคะแต่ว่าการรักษาเนี่ยถ้าฉี่ไม่ออกเนี่ยก็คือการรักษาเฉพาะหน้าเลยก็คือการที่เราต้องสวนปัสสาวะออกเนาะเพราะว่ามันเป็นของเสียบางทีถ้ามันอุดตันมากๆกระเพาะปัสสาวะเขามันอาจจะเต่งได้จนทำให้เขารู้สึกไม่สบายตัวก็ยิ่งวนเลียไปใหญ่เครียดไปใหญ่ก็ยิ่งไม่ออกอยู่ดีเพราะฉะนั้นการสวนระบายปัสสาวะเนี่ยก็เป็นวิธีหนึ่งที่จะช่วยแบบบรรเทาพวกการที่เขาฉี่ไม่ออกไปก่อนนะคะแล้วก็อาจจะต้องไป ตามหาสาเหตุทีหลังว่าเป็นอะไรนะคะ
เวลาที่แมวฉี่ไม่ออก วิธีการที่ดีที่สุดในการระบายฉี่และก็ง่ายที่สุด ที่คุณหมอแนะนำเบื้องต้นเลยคือวิธีไหนคะ
เออถ้าแบบแมวฉี่ไม่ออกใช่ไหมอาจจะต้องลองบีบดูลองคลำท้องดูนะคะว่ากระเพาะปัสสาวะแบบเต่งขนาดไหนถ้าเต่งเยอะมากๆเลยแบบเต็มช่องท้องอย่างเงี้ยค่ะอาจจะ แนะนำว่าการสวนระบายฉี่อาจจะเป็นทางที่ดีกว่าการที่เราลองบีบดูเพราะว่าบางทีตอนกระเพาะปัสสาวะถ้ามันถ้ามันใหญ่มากๆอะค่ะมันจะเหมือนลูกโป่งใส่น้ำเนาะบางทีเราบีบบางทีมันอาจจะแตกได้นะคะเพราะฉะนั้นการสวนระบายอาจเป็นวิธีที่ดีที่สุดนะคะแต่ว่าถ้าบางทีกระเพาะปัสสาวะเขาดูไม่ได้เต่งมากอะค่ะอาจจะลองบีบดูก็ได้มันก็จะเป็นวิธีที่เอ่อน้องแมวอาจจะไม่ได้เจ็บมากด้วยอาจจะไม่ได้ต้องแบบถึงขั้นสวนอะไรอย่างนี้บางทีอาจจะออกได้นะคะแต่ว่าส่วนน้อยละค่ะส่วนใหญ่ก็จะแนะนำว่าให้สวนดูนะคะเพราะว่าตอนสวนเนี่ยเราจะได้รู้ด้วยว่าเราสวนเข้าไปได้ไหมมันติดอะไรหรือเปล่ามันมีพวกแบบตะกอนอะไรอุดตันอยู่หรือเปล่าเราจะรู้สึกได้ตอนสวนนะคะ
สำหรับปัญหาฉี่ไม่ออกระยะเวลา ที่ซีเรียสหรือว่าถึงชีวิตนี่
อือหือ
อยู่ประมาณกี่ชั่วโมง
เออหมอให้ไม่เกินยี่สิบสี่ชั่วโมงค่ะไม่อยากให้เกินยี่สิบสี่ชั่วโมงถ้าเห็นว่าเขาเบ่งแล้วเข้ากระบะทรายบ่อยดูร้องดูดูเข้ากระบะทรายแล้วดูพยายามเบ่งมากดูเจ็บหรือว่าปัสสาวะเป็นเลือดนะคะแนะนำว่าถ้าไม่เห็นปัสสาวะภายในยี่สิบสี่ชั่วโมงให้รีบพามานะคะเพราะว่า อ่าจะต้องสวนระบายแหละไม่งั้นพวกของเสียในเลือดเขาจะสูงไปแล้วมันก็จะส่งผลทำให้เขาแบบแย่ลงด้วยนะคะอาจจะซึมมีอาเจียนได้นะคะบางตัวเบ่งมากๆมีอาการอาเจียนร่วมด้วยเหมือนกันเพราะมันไม่สบายตัวนะคะ
สำหรับแมววิธีที่ป้องกัน สำหรับแมวที่ยังไม่ได้มีปัญหาเรื่องฉี่ไม่ออกเลยที่เจ้าของควรคำนึงและควรเป็นการจัดการในการเลี้ยงดูสำหรับท่านใดที่มีแมว
อือหือ
ควร มีกี่วิธีคะสำหรับเรื่องป้องกัน ไม่ให้ฉี่ไม่ออก
อ่า ค่ะก็ง่ายๆเลยอยากให้อย่างน้อยอะค่ะแมวเขาเป็นสัตว์รักความสะอาดเนาะมีกระบะทรายให้เพียงพอต่อปริมาณแมวในบ้านแล้วกันนะคะส่วนใหญ่ที่เจอก็คือแบบเลี้ยงหลายตัวอย่างเงี้ยค่ะแล้วมีกระบะทรายอันเดียวเขาก็จะ รู้สึกว่าไม่ชอบมันไม่สะอาดไม่เข้าเกิดการอั้นฉี่เกิดความเครียดเกิดขึ้นโดยปกติแล้วอะค่ะหมอแนะนำว่ากระบะทรายควรจะมีปริมาณอย่างน้อยนะคะอย่างน้อยๆเลยก็คือให้มันพอดีกับปริมาณตัวเช่นเลี้ยงห้าตัวก็ควรจะมีห้าอันจริงๆตามทฤษฎีเขาก็บอกว่าจำนวนตัวแมวบวกหนึ่งด้วยซ้ำเช่นมีห้าตัวควรจะมีสักหกอัน อย่างเงี้ยค่ะก็ออยากให้มีปริมาณกระบะทรายเยอะๆแต่ว่าถ้าบางทีแบบเราพื้นที่ไม่พอจริงๆอาจจะต้องเก็บตัวอุจจาระปัสสาวะเขาบ่อยๆทำให้กระบะทรายมันสะอาดอยู่เสมอหรือว่าอาจจะตั้งไว้ในบริเวณที่เขารู้สึกว่าเขาปลอดภัยเขาสามารถที่ไปเข้าได้โดยที่เขาสบายใจนะคะรวมถึงบางตัวถ้ามันเกิดจากภาวะที่เป็นนิ่วอะค่ะมีพวกตะกอนทรายในปัสสาวะค่ะอาจจะแนะนำว่าเออให้ทานน้ำเยอะๆนะคะหรือว่าพามาให้น้ำเกลือใต้หนังรวมถึงอาจจะเปลี่ยนอาหารเป็นสูตรสำหรับนิ่วเพื่อช่วยละลายตัวนิ่วนะคะจะได้ไม่ไม่มีการกลับมาเป็นอีกในอนาคตนะคะ
สำหรับแมว อันนี้คือถามเพื่ออยากรู้ว่า แมวพันธุ์ไหนที่แบบมีปัญหาเรื่องความเครียดในเรื่องของการใช้ห้องน้ำรวมกัน อย่างเช่นส่วนมากเวลาที่ คนเลี้ยงทั่วๆไปถ้าไม่ได้มีระเบียบจ๋าก็มักจะวางไว้แค่แบบแมวห้าตัวก็อาจจะมีอย่างอย่างมากก็สองสามอันอย่างเงี้ย ตัวนี้ สายพันธุ์ไหนที่เซนซิทีฟต่อการแบบใช้ ห้องน้ำใช้ส้วมสาธารณะมากกว่ากัน
เออส่วนใหญ่ที่เจอจะเป็นพวกแมวพันธุ์พวกเปอร์เซียเนี่ยแหละค่ะพวกแมวขนยาวอ่ะจะเจอบ่อยนะคะที่เจอว่าเออเขา ปัสสาวะไม่ออกบ่อยๆส่วนใหญ่เกิดจากความเครียดเป็นหลักอย่างเงี้ยค่ะก็จะเป็นพวกเปอร์เซียหรือว่าพวกเมนคูนพวกพันธุ์ผสมนะคะรวมถึง แมวที่อาจจะน้ำหนักเยอะอย่างเงี้ยค่ะก็จะเจอบ่อยนะคะ อืมแมวไทยไม่ค่อยมีเนาะไม่ค่อยเจอเท่าไหร่แต่อาจจะมีบ้างเพราะว่าบางทีแมวไทยแบบทานน้ำน้อยอย่างเงี้ยค่ะติดเล่นอืมก็อาจจะมีบ้าง
สำหรับเรื่องของตัว เวลาที่จะจะเลี้ยงแมวส่วนมากคนก็จะ อาอาจจะรู้แหละแต่ว่าบางทีก็คือเหมือนกับหยวนหยวนไปเนาะ มิฉะนั้นเวลาที่จะเลี้ยงแมวก็คือเรื่องของทรายตัวไหนที่แบบ อ่าทุกวันนี้ก็มีผลิตภัณฑ์ที่มันเป็นแบบทรายแบบภูเขาไฟทรายเต้าหู้ทรายคริสตัลทราย อ่าปูนธรรมดาเรื่องของทรายนี่มีผลในเรื่องของการอยากฉี่ของแมวไหมคะ
อืมหมอว่าเรื่องของชนิดของทรายอะค่ะอาจจะไม่ได้ไม่ได้มีผลขนาดนั้นแต่ว่าคือแมวบางตัวเขาอาจจะมีความชอบไม่ไม่เหมือนกันเนาะเราก็ไม่รู้ว่าเขาแบบชอบแบบไหนนะคะซึ่งเจ้าของอาจจะต้องสังเกตเองว่าแมวตัวเองชอบทรายแบบไหนชอบเข้าแบบไหนเขาก็จะมีความชอบเป็นตัวของเป็นแล้วแต่ตัวของเขาเองแหละค่ะเหมือน ก็เหมือนกับเจ้าของเวลาแบบเลือกซื้อทรายแหละค่ะเจ้าของก็จะเลือกอันนี้เพราะว่าเออฝุ่นน้อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะมีเหตุผลเป็นของตัวเองเหมือนกันแมวก็เหมือนกันค่ะอาจจะต้องฝากเจ้าของสังเกตกันเองแล้วกันว่าแมวแต่ละตัวในบ้านอาจจะชอบไม่เหมือนกันก็ได้อาจจะลองแบบเออหลาย หลายๆยี่ห้อหลายๆอย่างเพราะว่าแต่ละตัวเลี้ยงหลายตัวอย่างเงี้ยอาจจะ เข้าไม่เหมือนกันก็ได้ค่ะอืม
ท้ายที่สุดเราถ้าเผื่อว่าฉี่มันแบบ ตันบ่อยๆแล้วก็ฉี่ไม่ออกบ่อยๆ
อืม
พอมาสวนระบายแล้วก็ ตันอีกฉี่ไม่ออกได้ไม่สามารถฉี่ด้วยตัวเองได้อีก
อืม
ไปสุดนะถึงขั้นไหน
ค่ะ อ่าฮะ
ในทางสัตวแพทย์ค่ะ
ค่ะก็ถ้าแบบเป็นแล้วเป็นอีกส่วนแล้วส่วนอีกจนเจ้าของแบบไม่ไม่ไหวละอาจจะแนะนำว่าไปศัลยกรรมค่ะเป็นศัลยกรรมแบบแปลงเพศเขาเลยนะคะก็คือเออจากผู้ชายก็จะกลายเป็นผู้หญิงไปเลยนะคะอันนั้นก็จะเป็นทางเลือกสุดท้ายนะคะสำหรับคนที่ไม่ไม่สามารถจัดการพวกแบบสิ่งแวดล้อมได้หรือว่าแมวเขาแมวไม่ได้ตอบสนองต่อการที่เราสวนชีปรับอาหารปรับพฤติกรรมเปลี่ยนกระบะทรายแล้วก็ยังเป็นอีกก็แนะนำว่าการทันการทำศัลยกรรมอะค่ะอาจจะเป็นทางออกสุดท้ายสำหรับเขานะคะ
สำหรับเรื่องของผลที่อ่าต้องดูแลรักษาระหว่างที่แบบเราแปลงเพศไปแล้วใช่ไหมเขาเรียกว่าการแปลงเพศใช่ปะ
อือหือใช่ใช่ใช่เป็นการแปลงเพศเลยค่ะ อืม
แต่ว่านี่เป็นการแปลงเพศเพื่อ อ่าแก้ปัญหาเรื่องท่อปัสสาวะตีบตันใน แมวเพศผู้ที่ฉี่ไม่ออกแบบซ้ำซ้ำซ้ำก็คือไม่
เป็นแบบเรื้อรัง
ร่างกายไม่โฟได้ด้วยตัวเอง
อืม
ตรงนั้นมีก็จะเป็นผลข้างเคียงที่ต้องดูแล ไปอีก
อืมค่ะก็หลังจากทำก็อาจจะต้องแบบทำความสะอาดอาจจะต้องแบบอยู่โรงพยาบาลไปก่อนเลยในช่วงแรกๆที่ทำอะค่ะสักแบบอาทิตย์สองอาทิตย์ส่วนท่อฉี่คาไว้แล้วก็ค่อยลองถอดดูว่าเขาฉี่เองได้ไหมหลังจากแปลงเพศแล้วนะคะก็การดูแลมันก็อาจจะต้องดูแลอย่างใกล้ชิดเหมือนกันหลังจากที่ทำมานะคะ
สำหรับตัวนี้ก็คือ เขาเพิ่งเป็นครั้งแรกคุณหมอคิดว่าควรที่จะแนะนำในเรื่องของการจัดการ ในเรื่องไหนเป็นหลักก่อนในช่วงช่วงที่เขายังไม่ถึงขั้นต้องไป
อือฮึ
ต้องจำเป็นต้องแปลงเพศ
ค่ะก็แนะนำว่าอาจจะต้องลดความเครียดของเขาลงนะคะก็ดูว่าเขาชอบอะไรอาจจะตามใจช่วงแรกรวมถึงความสะอาดในบ้านกระบะทรายอาจจะต้องตั้งไว้หลายๆที่หน่อยนะคะรวมถึงอาจจะสังเกตการกินน้ำของเขาถ้ามันไม่พออาจจะต้องพามาคลินิกเพื่อให้น้ำเกลือนะคะรวมถึงอาจจะ ถ้าเปลี่ยนได้ก็แนะนำว่าเปลี่ยนอาหารไปเลยก็ได้ค่ะเพราะว่าถ้าเคยเป็นแล้วอะค่ะบางทีก็จะอาจจะกลับมาเป็นอีกเพราะฉะนั้นกินอาหารตัวสำหรับสลายนิ่วไปเลยก็ดีเหมือนกันค่ะ
ก็สำหรับท่านใดที่เลี้ยงแมวก็ให้สังเกต นี่คือเหตุผลที่ เป็นเหตุผลหนึ่งว่าการเลี้ยงสัตว์แต่ละตัวนะ ควรที่จะมีความพร้อม หลายๆด้านไม่ว่าจะเป็นด้านของที่อยู่อาศัยของแมว แล้วก็ เหมือนกับทุนทรัพย์ในการดูแลรักษาเขาหลังจากที่เขาเป็นแล้วเพราะว่าเรื่องของพวกนิ่วในแมวเนี่ยเป็นโรคเรื้อรัง เวลาที่แก้ไขให้ฉี่ออกแล้วบางทีฉี่ได้สักพักหกเดือนแปดเดือนก็กลับมาเป็นซ้ำอีกได้ มิฉะนั้นตัวนี้ก็คือทุกคนก็อาจจะสังเกตว่าการเลี้ยงแมวเป็นสิ่งที่ง่ายแต่ที่จริงอ่ะมันไม่ใช่ ในเพียงแค่เราไม่รู้ว่าแมวเขาเป็นอะไรเนาะมิฉะนั้นก็เวลาที่ท่านใดเลี้ยงแมวก็หมั่นสังเกตดูแลเอาใจใส่เพราะว่าแมวเป็นอะไรที่ มีหลายโรคที่แบบ รักษายากเหมือนกันก็สำหรับคลิปนี้ก็เรื่องของแมวฉี่ไม่ออกในพันธุ์เปอร์เซีย ก็กำลังสวนปัสสาวะให้เป็นการแก้ปัญหาเบื้องต้นสำหรับแมวที่ฉี่ไม่ออก สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณคุณหมอที่ให้คำแนะนำขอบคุณอันยองขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านอาจจะเข้ามาชมมาแชร์กันได้นะคะสวัสดีค่ะ